เปลี่ยนร่างกายของเราให้เผาผลาญไขมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเทคนิคง่ายๆครับสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนร่างกายของเราให้เผาผลาญไขมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยเทคนิคง่ายๆครับ ถ้าคุณเป็นคนที่นับแคลมานาน น้ำหนักไม่ลดอ่ะหรือลดวิธีอื่นเยอะแยะเลย แล้วก็ fail มาทั้งหมดนะครับโรคประจำตัวก็เยอะออกกำลังกายได้น้อยนะครับ ผมบอกเลยครับว่าคลิปนี้ช่วยท่านได้ครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ สรุปนะครับ เทคนิคที่จะทำให้ร่างกายของท่านเผาผลาญไขมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือตลอดเวลานั่นเองครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆครับ ถ้าเกิดท่านเป็นคนที่นับแคลอรี่มาแล้วก็ fail นะครับ ลดน้ำหนักมานานด้วยเทคนิคไหนแล้วก็ fail นะฮะ โรคประจำตัวต่างๆ ออกกำลังกายได้ยากนะครับ ลดยังไงก็ไม่ไหว ผมบอกเลยครับว่าเทคนิคนี้จะช่วยท่านได้ นั่นก็คือ Ketogenic Diet Technique นั่นเองครับ เราต้องมาทราบก่อนครับว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับเผาผลาญพลังงานอยู่ สอง รูปแบบ หนึ่ง คือเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต สอง คือเผาผลาญไขมัน คนโดยส่วนใหญ่แล้วร่างกายเราจะใช้การเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก เพราะเราทานคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็มีข้าวแป้งน้ำตาลเส้นต่างๆ ขนมหวาน พวกนี้ครับ เวลาเราเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตร่างกายเราบอกว่าฉันไม่เผาผลาญไขมัน ฉันจะเอาไขมันไปเก็บที่รอบพุง ไปเก็บที่หลอดเลือด ไปเก็บที่นู่นที่นี่ แต่ฉันไม่เผา แล้วเราก็จะเป็นโรคต่างๆ โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมันตามมาเยอะแยะ เพราะนั้นเทคนิคง่ายๆก็คือการลดคาร์โบไฮเดรตให้ต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ถ้าหลักการของ ketogenic ก็คือน้อยกว่า ยี่สิบ กรัมต่อวัน ก็คือข้าวได้แค่ หนึ่ง ทัพพีต่อวัน หรือกล้วยแค่ หนึ่ง ลูกต่อวัน ต้องระวังนะฮะ ผลไม้คาร์โบไฮเดรตเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนลึกกันต่อนะฮะ จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆก็ติดตามชมกันเอาแล้วกันนะครับสำหรับโดยเทคนิคแล้วนะครับ ก็คือให้ลดคาร์โบไฮเดรตให้ต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ให้ทานโปรตีนให้เพียงพอประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง สอง กรัมต่อวัน และอันสุดท้ายคือให้ทาน fat นะครับ หรือไขมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่เขาเรียกว่า saturated fat หรือ unsaturated fat ก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันอิ่มตัวหรือไขมันไม่อิ่มตัว ถ้ามาจากธรรมชาติไม่ผ่าน process ต่างๆ ทานได้ทั้งนั้นไม่ต้องไปกลัว เขาเรียกว่า don't fear fat ก็คือไม่ต้องกลัว fat ครับ เพราะว่าร่างกายเรากำลังจะเผา fat ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะไปกลัวทำไมครับ และยังไม่พอครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ร่างกายของท่านเผา fat นะ เป็นพลังงานให้ร่างกายเราขยับเขยื้อนได้ มันยังเผา fat ให้เป็นคีโตนไปเลี้ยงสมองทำให้สมองเรา bright มี energy ที่สุดยอดนะครับมีโฟกัสที่ดีขึ้นน้ำตาลในเลือดไม่สวิงนะครับไม่ค่อยหิวนะครับให้สังเกตเลยว่าถ้าท่านเริ่มทาน ketogenic diet ท่านจะไม่หิวเลยท่านจะอิ่มไปทั้งวันท่านไม่ต้องการ snack ไม่ต้องการมื้อว่างวันหนึ่งบางทีทานมื้อสองมื้อก็อิ่มแล้วแล้วก็ happy ไม่ไม่รู้สึกว่าอดอาหารด้วยซ้ำนะครับก็ประหยัดเวลามากๆประหยัดเงินอีกต่างหากออกกำลังกายผมยังแนะนำให้ออกกำลังกายแต่การออกกำลังกายเพียงช่วยให้ภาวะ ketosis นั้นดีขึ้น แต่ไม่ได้ซีเรียสเพียงแค่ท่านเดินวันละสามสิบนาทีนะครับเพียงพอแล้วสำหรับการลดน้ำหนักแบบ ketogenic diet ครับแต่ถ้าใครออกกำลังกายสนุก happy นั่นคือเสริมสร้างความแข็งแรงลุยเลยซึ่งผมก็แนะนำครับเพราะผมก็ออกกำลังกายแบบนั้นเหมือนกันสามวันต่อสัปดาห์เป็นอย่างต่ำและครั้งละหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนั่นเองแต่ถ้าใครบอกว่าออกกำลังกายไม่ไหวก็อย่างที่ผมบอกครับเดินวันละครึ่งชั่วโมงสบายๆด้วยคีโตจิโน ketogenic diet ท่านจะลดน้ำหนักได้อย่างง่ายมีความสุขและทำได้ตลอดชีวิตครับและอย่าลืมครับรอติดตามนะครับคลิป ketogenic diet ต่างๆนะครับแบบเจาะลึกลงลึกนะครับใน Doctor Top Channel ครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ